สวัสดีครับ ผมอาร์มอีเลียตโตะและนี่คือ YouTube Channel สำหรับนักเทรดและนักพนันทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตมุมมอง Bitcoin USD กันนะครับ ก็จากคลิปล่าสุดที่เราได้คุยกันไปในคลิปอัปเดตราคา Bitcoin นะครับ เรามี scenario ที่หลักๆอยู่ 2 อันเนาะใน time frame ย่อยใน time frame ย่อยเนี่ย เรามองว่า 1 primary นะครับยังไม่จบเนาะ1 primary ยังไม่จบกำลังทำ3 4 intermediate แล้วก็ 4 เนี่ยมันจะย่อลงมาได้ถึงไหนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตีไปว่า 4 เนี่ยอาจจะจบแล้วตรงนี้ก็ได้ถูกไหมครับตรงนี้นะครับ จบแล้วที่กรอบ 23.6 แล้วก็กำลังทำ1 2 3 4 ขึ้นไปทำให้มันครบ cycle นี้นะครับ ให้มันเป็น 5 intermediate แล้วก็เป็น 1 primary อันนี้คือ scenario หนึ่งแล้วก็อีก scenario หนึ่งก็คือ scenario นี้เนี่ยผมบอกว่า 1 primary จบแล้วกำลังย่อ 2 เนาะซึ่งเป้าเนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกรอบ 38.2 50 61.8 ตรงนี้นะครับ ซึ่ง scenario นี้เนี่ยมันตอนนี้นะครับมันได้ทำ high ใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วทำทะลุมาปิดแท่งที่40,000เนี่ย39,700เนี่ยทำให้ scenario นี้เนี่ยก็เหมือนจะ invalid ไปเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นที่ผมบอกว่าเหมือนจะ invalid ไปเนี่ยก็คือว่ามันอาจจะเป็น ABC ที่เป็น correction flat ก็ได้เนาะเนี่ย1 2 3เนี่ย A B C ตรงนี้นะครับ ซึ่ง 2 อาจจะมาจบตรงนี้ก็คือตรงเนี้ยเนี่ยมันก็ขึ้นไปได้สูงสุด 161.8 เนาะสำหรับ scenario นี้เนี่ยวันนี้ผมจะไม่ได้ดู scenario นี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้กราฟมันแปลกๆ ทรงแปลกๆ ไปเนี่ยเห็นไหม B มันเกิน 161.8 มาแล้วเนาะ B เนี่ยตรงนี้ retest เกิน 161.8 ของ A มาแล้วทำให้ scenario เนี้ยผมก็จะพูดไว้ก่อนนะครับว่าเหมือนจะ invalid ไปแล้วอ่ะแล้วก็อีก scenario หนึ่งที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูวันนี้นะครับ ก็คือ จะแตกต่างกับ scenario แรกเนาะ scenario แรกเนี่ยเรามองว่า 1 primary ยังไม่จบเนาะก็คือ 1 เนี่ย ตอนนี้กำลังทำ wave intermediate ขึ้นไป 1 2 3 4 5 ขึ้นไปนะครับ แต่ scenario อันเนี้ยก็คือ 1 2 primary เนี่ยจบตั้งแต่ตรงนี้แหละ ตอนเนี้ย 4 primary ก็จบแล้ว 3 4กำลังทำ 5อ่ะเดี๋ยวเรามาดู time frame ข้างในกันนะครับ ก็คือ scenario นี้นะครับ ผมเนี่ย เปลี่ยนย้ายที่นะครับ จาก 1 1 2 primary ที่ยังไม่จบเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ 1 2 ตรงนี้แล้วก็ทำ3ตรงนี้นะครับ ซึ่ง 1 2 เนี่ยทำให้ 3 เคลื่อนที่ไป เท่าไหร่ครับ เป็น Super Extension เนาะ นี่เกินมาตรงนี้เลย 461.8 ครับ นี่นะครับ 3 มาจบตรง 461.8 เป็น Super Extension มาก ๆ เลยนะครับ เนี่ยเคลื่อนที่มาแล้วมันก็เป๊ะด้วยนะครับ 461.8 เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมไส้ปลายไส้มาทิ่มมาตรงนี้พอดี ทำให้ตรงนี้เนี่ยก็เป็น 3 extension ไปนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมี 1 2 3 4 5 ซึ่งก็เป็น impulse ที่ถูกต้องนะครับ ไม่ผิดอะไร ไม่ผิดกฎอะไร ซึ่ง 3 4 เนี่ย 4 ตรงเนี้ย ผมมองว่าเป็น triangle นะครับเนี่ย A B C D E จบ 4 ตรงนี้ ซึ่ง 4 ตรงนี้นะครับ มันจะ retest ไม่ต่ำหน่อยเนาะ retest ไม่เยอะ นี่เดี๋ยวผมวัด 4 retest มาประมาณ 23.6 ถึงถ้าปลายนับปลายไส้ตรงนี้เนี่ย นับปลายที่ wave E เนี่ย ก็ไม่ถึง 23.6 นะครับ ซึ่ง 4 ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องรอดูกันไปว่ามันใช่ 4 ตรงนี้หรือเปล่านะครับ มันก็รอกราฟเฉลยนะครับ ว่าตรงนี้นับถูกไหม แต่ถ้าเรานับมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทำให้ตรงนี้ 4 จบแล้วเนาะ มันก็กำลังทำ 5 primary ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมี intermediate เนี่ย 1 2 3 4 5 intermediate ซึ่ง 1 2 intermediate เนี่ยจบแล้ว ซึ่งดูแล้วมันก็จะจบได้นะ เพราะว่าเนี่ยมัน retest มา 61.8% เป๊ะเลยของ wave 1นะครับ wave 2 retest มา 61.8% ทำให้เราเนี่ย project ไป wave 3ได้นะครับ wave 3เนี่ย เรามีเป้าอยู่ที่ 161.8 เนาะเหมือนเดิม 161.8 ตรงนี้ 41,000 นะครับ แล้วถ้าในกรณีที่เป็น 1 extension เนี่ย ถ้า 1 ตรงนี้เป็น extension แล้วเนี่ย 3 เนี่ยก็ 61.8 เนาะ ซึ่งตรงนี้มันก็เกินมาแล้ว ทะลุออกมาแล้ว มันก็ควรจะไปที่ 161.8 แล้วพอเรามามอง wave ข้างใน intermediate เนี่ย ที่เราเรียกว่า wave minor เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ 1 2 3 4 เนี่ยตรงนี้เนี่ย เราก็วัดเป้าเข้าไปข้างในอีกนิดนึงเนาะ เนี่ย 3 ก็ควรจะมาจบ 161.8 ที่ 40,250 ตรงนี้ครับ เราก็วาดกรอบไว้ รอ 3 แล้ว 4 อาจจะย่อลงมานิดนึงตรงนี้ เนี่ย 3 มาจบที่กรอบนี้ 4 แล้วก็ทำ 4 แล้วก็ 5 ก็ขึ้นไปจบกรอบสีเขียวตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ มองขึ้นนะครับ มองขึ้นไปอีกนิดนึงในระยะสั้นเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้อง พะวงนะพะวงว่ามันจะลง retest ใหญ่อีกเมื่อไหร่นะครับ เราก็ต้องไปดู สัญญาณการกลับตัวของมันเนาะ ดูสัญญาณการกลับตัว ก็คือ เราก็ดู divergence convergence นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยทำ higher high มาเรื่อยๆเนาะเนี่ย higher high ขึ้นมาเรื่อยๆทำขึ้นมา higher high higher low เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ย แล้วเราก็มาดู RSI ว่า มันมีการเคลื่อนที่เหมือนกับราคาไหมนะครับ คือในขณะเดียวกันที่ราคาทำ higher high เนี่ย RSI เนี่ย จากจุดเดียวกันนะครับ เนี่ยจุดเดียวกันตรงนี้เนาะ มาตรงนี้เนี่ย อันนี้ทำ higher high แต่ RSI ทำ lower high นะครับทำให้ตรงนี้เป็น divergence เนาะเป็น bearish divergence ด้วย ซึ่งเป็นอันใหญ่อยู่นะครับ เรา ก็ต้องรอการกลับตัวนะครับ ถ้าอย่างนี้มันมีสัญญาณการกลับตัวมาแล้ว มันอาจจะ sideway ก็ได้นะครับ คือมันเป็นสัญญาณการเปลี่ยนเทรนเนาะไม่ใช่กลับตัวแบบ อาจไม่ใช่ลงอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็น sideway ตรงนี้สักพักหนึ่ง จากเทรนขาขึ้นเนี่ยอาจจะเป็น sideway หรือว่าเป็น downtrend ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมอง หลาย ๆ รูปแบบไปเนาะแล้วก็ระวังในการเทรด ซึ่งพอมันมีสัญญาณอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้อง เฝ้าระวังนะครับ แล้วไปดู scenario จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ scenario นี้ เรา คือเมื่อกี้เนี่ย1 2 intermediate เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับ1 2ตรงนี้ แต่เนี้ยย้าย1 2มาอยู่ตรงนี้ ทำให้เป้าเนี่ย161.8เนี่ย มัน ก็ขยับลงมาอีกเนาะก็จะเป็นเนี่ย40,474นะครับ ตรงกรอบนี้ ซึ่งครั้งที่แล้วเนาะถ้า ผมได้เปิด long ไปตรงนี้เนาะ เนี่ยเปิด long เข้าไป แล้วตอนนี้ก็กำลัง run trend อยู่ว่า มันไปถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ได้กำไรมานิดนึงนะครับ ซึ่ง1 2ตรงนี้ เราก็มีข้างในเป็น1 2ตรงนี้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ i อ่ะ นี่นะครับ มันก็จะมี1 2ตรงนี้ไปอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยผม ขอโทษครับ1 2อันนี้เนี่ยผมมองว่า ตรงนี้นะมันก็สามารถ project ไปได้อีกนะเพราะว่ามันเป็น1 2เหมือนกัน เนี่ยครับถ้าวัดดีๆเนี่ยก็ 161.8 ก็จะสูงกว่า อันแรกเนาะทำให้3เนี่ย3อันเนี้ย มันก็จะสูงอยู่ในเกิน 161.8% ตรงนี้เนาะทำให้ตรงเนี้ย ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่ Impulse นะครับน่าจะเป็น small x wave หรือไม่ก็ diagonal เนาะ เนี่ย ตรง2ตั้งแต่2ไปตรงนี้เนาะถึง3เนี่ยเป็น diagonal เราก็ต้องเฝ้าระวังหลายๆรูปแบบนะครับซึ่ง ก็มีหลากหลายทางเนาะที่มันจะเป็นไปได้ ตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็ ซิ่งนำเพื่อนมาเลยเนาะนำเหรียญตัวอื่นๆมา แล้วมันทำให้เราเนี่ย มันดูขึ้นมาเยอะแล้วเนาะขึ้นมาเยอะขึ้นมาสูงแล้ว เนี่ย เรา ก็ต้องเฝ้าระวังว่ามัน จะ retest มาเมื่อไหร่เนาะเราก็ต้องตอนนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะรอมัน retest แบบ retest ลงมาแบบครั้งใหญ่อยู่นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแหงนหน้าขึ้นมาอย่างเดียวเลยเนี่ย คือผมก็ภาวนาในใจผมเนี่ย ไม่อยากให้มันถึง 50,000 48,000 ตรงนี้ก่อนเนาะที่เราได้วัดไว้ว่าเนี่ยตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญของมันอ่ะ ผมเนี่ยตรงเนี้ย ผมไม่อยากให้ถึงกรอบตรงนี้ก่อนเลยนะครับอยากให้มัน retest ก่อนสักนิดนะครับ เพื่อที่แบบพอชนแนวต้านตรงนี้เนี่ย มันจะได้มีแบบสะสมพลังตรงนี้แล้วมันก็พุ่งทะลุ แนวต้านนี้อาจจะมา sideway ตรงนี้นิดนึงแล้วก็แบบ ทะลุไปได้ง่ายๆนะครับ ในความคิดส่วนตัวผมก็มีเท่านี้เนาะ จาก scenario เนี่ยก็มีอัปเดต ที่ 1.1 กับ 1.3 เนี่ยนะครับ ครับก็วันนี้ผมมีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ